เกมนะครับเป็นเกม Garena Free Fire อย่าเครียด อุ้ย แตกหนึ่งโอ้ยทุกคนเอ็มรู้ชะตากรรมชีวิตแล้วอ่ะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับnongmchannel นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เอ็มจะมาเล่นเกมนะครับเป็นเกม Garena Free Fire นะครับวันนี้เอ็มจะเล่นแบบสร้างห้องนะครับหนึ่งหนึ่งกับน้องนะครับก็คือถ้าสมมุติใครแพ้นะครับจะโดนแว็กขนจมูกนะครับก็คือจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของ Wink Wax ในการแบบแว็กขนจมูกนะครับก็คือมันจะรู้สึกถึงความแบบเจ็บอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นบทลงโทษนะครับก็เดี๋ยววันนี้เอ็มสร้างห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลย let's go ทุกคนตื่นเต้นมากเอ็มบอกเลยว่าเอ็มเป็นคนที่เล่นเกม Free Fire คือไม่เก่งเลย จะเป็นยังไงมาทุกคนกดดันมาก อุ้ยโอ้ยทุกคนเอาเด้อเล่นเกมไม่เก่งนะเนี่ย
อืม
เอ็มว่าเอ็มแพ้แน่ๆอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นแอบแอบเอา อันตรายมากๆฉันจะแอบรับรอง และ แตกหนึ่งเอาเอ็มบอกเลยว่า skill การเล่นเกมของเราช่างแตกต่างกันยิ่งนักทุกคน ห้ามดูเด้อห้ามดูเด้อ
ไม่ได้ดู
ขี้โกงเด้อขี้โกง
โอ้จะขี้โกงทำไมล่ะ
อามาเล่นขี้โกงนะทุกคน เรายังไม่ทันได้แบบตั้งตัวเลยอะ
โกงตรงไหนหรอก <laughs> ก็พี่วิ่งออกไปที่โล่งๆไง
เราจะแอบเราค่อนข้างจะ กดดันมาก
<laughs> เจอแล้ว
อย่ายิง ถ้ามึงขี้โกง มึงจะโดนแบ็คขนจมูก
<laughs> เอาอุ้ยเห็นอีกแล้ว
ไหนวะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย อย่าอย่า อย่าเครียดอุ้ย เธอ อยู่ไหนวะ แตกหนึ่งโอ้ยทุกคนเอ็มรู้ชะตากรรมชีวิตแล้วอ่ะ ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
<laughs>
จะเป็นเยี่ยงไรนะครับทุกคน แอบละฉันเริ่ม
ลุ้นอ่ะ
ไม่ไม่เห็นก็หรอก
เห็น
มันไม่ถนัดอ่ะ มันเล่นไม่ถนัด ก็ต้องฆ่าให้ได้สักครั้งหนึ่งเดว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 อามอย่าเพิ่งยิงดิ ยังไม่ทันได้อันนั้นเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช้ปืนพกยิงนะเนี่ย
ก็รู้นะว่าใหม่อยู่ไหนอ่ะ
ใครจะมาก็จะมาเมื่อไร
ไม่เห็น เอ้ย อยู่บนบ้านเสย เอ้า ปิดประตูไว้
เว้ย
แตก จบภารกิจ ทุกคนอย่างที่เห็นกันไปนะ เอ็มแพ้ คนแพ้ก็ต้องถูกลงโทษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบทลงโทษกันเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ Wink Wax นะครับเป็นแบบกำจัดขนจมูกนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะว่าข้างในมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบเมสนะครับเป็นแบบตัว wax นะครับ อันนี้จะมีให้มาทั้งหมดประมาณแบบสามถุงนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบคู่มือการใช้ต่างๆนานานะครับ จะเป็นแบบตัวพลาสติกนะครับ จะเป็นแบบสามอันนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะเป็นไม้แว็กนะครับแว็กทีละสองอันนะครับ ก็คือรูจมูกทั้งสองข้างนะครับ ผลิตภัณฑ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับในกล่องครับ ตัวนี้สามารถแว็กได้ทั้งหมดประมาณสามครั้งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เอ็มจะขึ้นให้นะคะว่าแบบวิธีการทำต่างๆทำอะไรยังไงบ้างนะครับ
นะครับตัวนี้เขาบอกว่านำเม็ดแว็กนะครับใส่ภาชนะทนความร้อนนะครับที่เขาให้มาแล้วก็นำเข้าอุ่นในไมโครเวฟนะคะแปดร้อยวัตต์ระยะเวลานะครับ สองถึงสี่ นาที แล้วก็นำแว็กที่ละลายพักไว้หนึ่งนาทีนะครับแล้วก็นำแท่งพลาสติกจุ่มและหมุนเนื้อแว็กนะครับแล้วก็นำเข้ารูจมูกทิ้งไว้หนึ่งนาทีหรือจนกว่าแว็กแข็งตัวนะครับแล้วก็ดึงพลาสติกออกนะครับแนะนำให้ทำทีละข้างนะครับก็จะเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวเอ็มจะขออ่านรายละเอียดที่เขาให้มานะคะตัวนี้เขาบอกว่ากรุณาอย่าอุ่นแว็กให้มีความร้อนมากเกินไปนะครับควรอุ่นระยะเวลาเริ่มต้นที่สองนาทีนะครับตามวิธีใช้นะครับหากเม็ดแว็กไม่ละลายนะครับควรเพิ่มระยะเวลาอุ่นนะครับครั้งละสามสิบวินาทีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เขาบอกว่าห้ามใช้แว็กนะครับที่มีความร้อนสูงเกินไปนะครับอาจมีผลเสี่ยงที่ทำให้เกิดผิวแดงหรือมีแผลไหม้นะครับแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คืออ่านตามวิธีการใช้เลยนะครับเขาก็จะเขียนรายละเอียดชัดเจนเลยนะครับ
นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอ็มบอกเลยนะคะเขาเป็นแบบแว็กนะครับดีกว่าการถอนหรือการตัดนะครับเพราะว่าแว็กตัวนี้ลงถึงรากรูขุมขนนะครับทำให้มีการผลัดเซลล์ผิวออกอย่างหมดจดนะครับแล้วก็ไม่อุดตันนะครับเมื่อขนขึ้นใหม่จะทำให้ไม่เกิดขนคุดนะครับแล้วก็ขนแข็งหรือเป็นตุ่มตอนะครับที่เป็นที่ผลมาของการอักเสบและเป็นหนองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเอ็มจะเอาตัวแว็กนะครับใส่ภาชนะแล้วก็จะเอ็มจะใช้วิธีการแบบใช้เป็นกระทะนะครับแล้วก็อุ่นน้ำร้อนแล้วก็จะเอาแว็กเมสแว็กตัวนี้ใส่ลงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอ็มจะเอาไปอุ่นนะครับเดี๋ยวจะเป็นอัดใหญ่ เดี๋ยวจะเป็นอะไรยังไง <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ Let's go นะครับเดี๋ยวเอ็มจะเอาเป็นเมสแว็กตัวนี้นะครับใส่ลงไปเดี๋ยวเอ็มจะขออ่านรายละเอียดให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับเขาบอกว่าตัว
นี้ดีกว่าการตัดและการถอนนะคะแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวหนังด้วยนะขนขึ้นใหม่บางลงนะคะไม่เป็นตุ่มตอหรือเป็นหนองแว็กแค่ขนรอบนอกนะคะทำให้ขนด้านในยังป้องกันฝุ่นได้เหมือนประหยัดเวลานะคะสามารถกำจัดได้ครั้งละมากๆนะคะแล้วก็เกลี้ยงเกลาสะอาดหมดจดเลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวเอ็มจะขอเอาแว็กซ์ตัวนี้ไปอุ่นนะครับเดี๋ยวเอ็มก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่าเอ็มใช้วิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวเอ็มจะเปิดนะครับเป็นแบบประมาณนี้แล้วก็จะเอาแว็กซ์นะครับลงไว้ประมาณ สองถึงสี่ นาทีนะครับให้เขาละลายนะครับมันน่าจะทนความร้อนได้เนาะเบาๆนะครับไปเรื่อยๆเนาะ นะครับเดี๋ยวเอ็มจะพักไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้แว็กแบบเริ่มอุ่นๆนะครับแล้วก็เราจะใช้เป็นแบบตัวนี้มาม้วนๆนะครับมาจุ่มแล้วก็วนๆเนื้อแว็กซ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มคนเลย นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนคือน่าลองมากๆอ่ะทุกคนก็คือแบบใครจะเอาไปทำเป็นแบบบทลงโทษอะไรยังไงก็ได้นะครับนะครับเดี๋ยวเอ็มจะมายัดเข้าที่รูจมูกเลยนะโอ้ยทุกคนก็คือตอนยัดเข้าต้องหายใจทางปากนะทุกคนห้ามหายใจทางจมูกนะมันจะออกไหมอ่ะปึ๊บ ทุกคนเอ็มรู้สึกแบบหายใจไม่ออกอ่ะมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรายัดเข้าจมูกแล้วนะครับแล้วก็รอให้แห้งนะครับหรือแข็งตัวนะแล้วค่อยดึงออกนะมันจะแห้งไหมนะครับเดี๋ยวถ้ารอบแรกไม่สำเร็จเดี๋ยวเรารอรอบสองนะครับอ่ะยัดไว้ในรูจมูกแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอแบบให้ แข็งตัวนะครับครับเดี๋ยวเอ็มจะเริ่มบทลงโทษนะครับเดี๋ยวจะให้น้องดึงอย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเอ็มจะดึงทีละข้างนะทุกคนอ่ะคือลุ้นมากเลยอ่ะดึงแรงๆนะ โอ้ย โอ้ยทุกคนมันมีความแบบตึงๆเนาะมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับจะให้ดู คือแว็กมันไม่ค่อยแบบแข็งเท่าไหร่คือมันเอ็มเอ็มยัดเข้าไปตอนมันแข็งแล้วอะทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือไม่ค่อยเจ็บนะอะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านนี้ออกออกเยอะอยู่ก็คือมันจะออกประมาณนี้นะทุกคนถ้าสมมติใครที่แบบเอาตอนแว็กแบบมันยังแบบเหลวๆหน่อยก็คือมันจะเกาะขนจมูกนะครับแต่ว่าเอ็มก็คือจะได้ประมาณนี้อ่ะทุกคนนี่จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเอ็มจะซูมให้ดูใกล้ๆอ๋อมันมีความแบบตึงๆในรูจมูกนะรู้สึกว่าเวลาหายใจมันก็รู้สึก มันโล่งๆขึ้นนะมันรู้สึกว่าแบบหายใจโล่งๆนะครับตัวนี้ก็คือเขาจะแว็กแค่ขนด้านนอกนะครับก็คือขนด้านในก็คือยังจะมีอยู่นะครับแล้วก็จะสามารถกรองฝุ่นได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือสำหรับแว็กสำหรับใครที่แบบมีขนแบบเล็มๆออกมานอกรูจมูกนะครับเอ็มก็น่าจะมีขนจมูกประมาณนี้แหละก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเอ็มมาบอกโปรโมชั่นนิดนึงนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่กล่องละ ส องร้อยนะครับเจ็ดสิบ บาทนะครับได้ทั้งหมดแบบ สาม อันนะครับก็คือแบบใช้ได้ สาม ครั้งนะครับแล้วก็เอ็มมีโค้ดส่วนลดนะครับสำหรับใครที่มาจากช่องnongmchannel นะครับก็คือได้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบ บาทนะครับโค้ดก็คือชื่อช่องกันเลยนะครับก็คือnongmchannel นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
ตัวนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Wink Wax Thailand เลยนะครับเดี๋ยวเอ็มจะขึ้นเป็นลิงก์เว็บไซต์นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์เท่านั้นเลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สั่งซื้อนะครับสามารถใส่เป็นโค้ดส่วนลดได้เลยนะครับอย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ
ตัวนี้นะครับสำหรับใครสงสัยอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับเอ็มก็พูดผิดอะไรยังไงก็ขออภัยนิดนึงนะครับเอ็มก็มาแบ็คให้ดูเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อยากให้เอ็มทำอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เอ้ยอ่ะ อ่ะ โอ้ย นี่ออกเยอะเลยโอ้ย โอ้ย
เยอะ
โอ้โหออกเยอะเลย